สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกคนนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะขอบคุณหลายๆค่ะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางไซง่อนนะคะวันที่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะไปดูวันที่สิบสองก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ วันที่สิบสองนะคะใจให้เด่นปกติ สามและสองเด่น วี พี สองและหนึ่ง เด่นรวมหกและแปดนะคะวันนี้เด่นแยกไม่มานะคะพี่น้องมาแต่เด่นรวมนะคะ ปกติบน บนมาเจ็ดสี่ศูนย์ล่างหกแปดนะคะพี่น้องเข้าคู่หกแปดแปดหกนะคะ วี ไอ พี ใจให้สองและหนึ่งไม่มานะคะบนมาเจ็ดสามหกล่างสี่ศูนย์นะคะพี่น้องเข้าคู่สามหกหกสามนะคะวันนี้ ศูนย์กับหกมาทุกรอบนะคะทั้งรอบเช้าเออทั้งปกติและ วี ไอ พี นะคะพี่น้องขา มาต่อนะคะมาตลอดเสาร์พี่น้องคะจะไปหวยหุ้นแล้วนะคะ เอฟ ซี แอดมินก็ มัวแต่ง่วงนอนนะคะพี่น้องง่วงนอนดีมากนะคะกลับมาบ้านนะคะพี่น้องคะ ไซง่อนนะคะใจก็จะเอาผลการออกรางวัลวันที่สิบสอง สามตัวบนมาคำนวณนะคะปกติและ วี ไอ พี ปกติเจ็ดสี่ศูนย์ วี ไอ พี เจ็ดสามหก เจ็ดบวกสี่บวกเจ็ดบวกสามบวกหกนะคะได้ยี่สิบเจ็ดนะคะ ยี่สิบเจ็ดลบหนึ่งเหลือยี่สิบหกบวกหนึ่งได้ยี่สิบแปด เจจะจับสองตัวเหมือนเดิมวันนี้ถ้าใครอยากได้สามตัวเอาสองมาด้วยนะคะพี่น้องค่ะหรือจะเอาเด่นรวมก็ได้นะคะหกหนึ่งถึงหกเก้าค่ะ หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้านะคะ เจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้า แปดหนึ่งถึงแปดเก้าค่ะแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหก แปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้านะคะหกหนึ่งถึงหกเก้านะคะหกสองสองหก หกสามหกสี่ หกเจ็ดหกเก้านะคะเจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้านะคะพี่น้องเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะพี่น้องคะ ชอบตัวไหนอย่าลืมไปกับทุกคู่นะคะเช่นหกเจ็ดเจ็ดหกนะคะพี่น้อง แปดหนึ่งถึงแปดเก้านะคะแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดหก แปดเจ็ดเจ็ดแปดแล้วก็แปดเก้านะคะ ให้ดูตัวเด่นก่อนนะคะพี่น้องคะค่อยพิจารณาคู่ด้านบนนะคะคู่ด้านบนหลายคู่ เอฟ ซี ทุกท่านไม่ต้องตามทุกคู่นะคะพี่น้องให้ดูตัวเด่นเป็นหลักนะคะค่อยดูว่าคู่ไหนสัมพันธ์กันค่อยตัดสินใจนะคะพี่น้องคะ ปัจจัยเป็นของท่านเองนะคะพิจารณาดูดีๆนะคะพี่น้องคะเด่นปกตินะคะอยู่ที่ศูนย์และเก้าค่ะ เด่น วี ไอ พี นะคะอยู่ที่ห้าและสี่ เด่นรวมทุกรอบนะคะพี่น้องคะอยู่ที่สามและสองนะคะประมาณนี้นะคะถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนจับใหม่ตามตัวเด่นได้เลยนะคะพี่น้อง เช่นนะคะศูนย์ สาม ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า สองหรือจะจับตามนี้ก็ได้นะคะพี่น้องเก้า ห้า เก้า สี่ก็แล้วแต่ชอบนะคะ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ประมาณนี้นะคะพี่น้องแล้วแต่มักเนาะพี่น้องเนาะสถิติก็มีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยนะคะ ค่ะก่อนจบคลิปใจก็ขออนุญาตฝากไว้อีกเช่นเคยนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโศกโศกวันหมานค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ